เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาชวนเพื่อนๆนะ เล่นเกมเกมหนึ่งกัน ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Royal Casino ซึ่งเกมนี้สามารถโหลดได้ทั้ง Google Play และ Play Store รองรับทั้ง iOS และ Android นะครับ ซึ่งหน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้เนาะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับ ทาง Royal Casino น่ะมีกิจกรรมมากมายให้ทุกคนได้เล่นกัน และสามารถนำกิจกรรมนั้นน่ะไปแลกเป็นชิปต่างๆ มาเล่นเกมได้ รวมทั้งการล็อกอินเข้าทั้งเฟซหรือ LINE จะได้รับชิปมาเล่นเนาะ นี่ครับ อันนี้คือหน้าจอเมื่อเราเข้ามาแล้วเนาะ จะมีกิจกรรมอย่างเช่นการเซ็นชื่อ กาชาปองต่างๆ หรือรางวัลล็อกอิน เราสามารถกดได้เลย นี่นะครับ เป็นวงล้อต่างๆ ซึ่งเราก็จะได้ในส่วนนี้ไปด้วย และนี่คือหน้าจอหลักเนาะ จะแสดงให้เห็นหน้าจอทั้งหมดของเกมเกมนี้ ซึ่งในเกมเกมนี้จะมีมินิเกมต่างๆ ให้ทุกคนสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลย นี่ มีทั้งเครื่องบินรบต่างๆ ยิงปลาดัมมี่ ป๊อกเด้งเอยอะไรเอยเนาะ ก็ทุกคนสามารถกดเข้ามาเล่นได้ แต่วันนี้ที่เราจะมาแนะนำเนี่ย คือในเมื่อทุกคนได้ชิปฟรีไปแล้วเนาะ เราจะให้ทุกคนได้ชิปฟรีมากขึ้นเข้าไปอีก โดยการที่กรอกรหัสของเราเนาะ จะเริ่มต้นที่กดไปที่กิจกรรมนะครับ จากนั้นเนาะกรอกไปเลยด้วยคำว่าตัวใหญ่หมดเลยเนาะ PMC ตามด้วยเลข 453 81 37 แล้วกดตกลง พอทุกคนใส่แล้วนะครับ เราจะได้ขึ้นคำว่าคุณถูกโปรโมทแล้ว ทีนี้ทุกคนงงว่าชิปอยู่ตรงไหน ชิปสามารถเข้าไปที่กล่องจดหมายครับ แล้วเราก็สามารถนี่ได้รับทั้งหมดก็ได้ จะได้รับ100,000หูมันเยอะมากเลยนะ100,000ซึ่งทุกคนน่ะจะสามารถเอาชิปตรงนี้ไปเล่นเกมข้างในมินิเกมต่างๆได้เนาะ อีกทั้งมันยังมีมินิเกมต่างๆ การแลกของรางวัลร้านค้าต่างๆอีก ซึ่งทุกคนจะสามารถเอาชิปนี้ไปแลกได้เนาะ ก็ยังไงอยากจะลองให้ทุกคนน่ะเล่นเกม Royal Casino นี้ดูเนาะ ยังไงถ้ามี feedback ยังไงตอบกลับมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จนจบขอบคุณมากครับ